สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ หรือว่าทราบวันเวลาเกิดนะคะ เวลาตกฟากของท่านนะคะ มีดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์ที่ท่านอาจจะเคยผูกดวงกับหมอดูโหราศาสตร์ไทยด้วยก็ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นชาวราศีสิงห์สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้ เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางในการใช้ชีวิตนะคะ ตัวแทนสัญลักษณ์ของชาวราศีสิงห์คือ ดาวอาทิตย์นะคะ สัญลักษณ์คือสิงโต ธาตุคือธาตุไฟ ดาวอาทิตย์ณในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระนะคะ การงานเราจะดูที่ดาวศุกร์เลขหก สถิตอยู่ที่ภพสาชะ การเงินเราดูที่ดาวพุธ นะคะ เลขสี่ สถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระ ความรักเราดูที่ดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพกัมมะ ครอบครัวนะคะ การใช้ชีวิต เราดูที่ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระ โชคลาภเราดูที่ดาวพุธนะคะ เลขสี่สถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระนะคะ ส่วนสุขภาพร่างกายนะ เราดูที่ เอ่อ ความแข็งแรง ความแข็งแกร่งจิตใจนะคะ การเต้นของหัวใจ ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายคนหลายท่าน กลุ่มชาวราศีสิงห์และชาวลัคนาราศีสิงห์ ในด้านของจิตใจร่างกาย จะเริ่มรู้สึกว่าตนเองนั้นจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของจิตใจแล้วก็ร่างกายให้มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้น ต้อนรับนะคะ งานใหม่ๆนะคะ แล้วก็นำมาสู่รายได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ งานมีทั้งรูปแบบใหม่แล้วก็รูปแบบเก่า ทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์จะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ฟื้นฟูกำลัง กำลังกายแล้วก็กำลังใจ ขยันขันแข็งมากขึ้นนะคะ สำหรับท่านใดกลุ่มชาวราศีสิงห์ที่ตกงานหรือว่ากำลังหางานอยู่ ว่างงานอยู่จะมีโอกาสใหม่ๆ ได้ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือติดต่อประสานงานนะคะ ได้รับงานที่นำมาสู่รายได้ที่ดีนะคะ บางคนบางท่านงานเดิมๆก็สามารถเพิ่มเติมรายได้ให้กับท่านได้ ด้วยความขยันขันแข็งนะคะ สม่ำเสมอแบ่งเวลาให้เหมาะสมในเรื่องของการรับผิดชอบงานให้ดียิ่งขึ้น เรียกได้ว่างาน บันดาลในเรื่องของการเงินนะคะ นำมาซึ่งความสุข บางคนบางท่านมองหางานใหม่ๆ งานออนไลน์ ช่องทางใหม่ๆ เพิ่มเติมในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจใหม่ การเงินในช่วงของงานที่ดีจะเพิ่มเติมรายได้นะคะนำเงินเข้ามาสู่ชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่มากหรือว่าไม่น้อยจนเกินไป อาจจะมีรายจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะในเรื่องของการเงิน ค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรือว่าสิ่งของที่อยากได้มานานแล้วนะคะ ก็มีการ ซื้อเพิ่มขึ้นนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเสียเงินนะคะ ไปกับรายจ่ายที่จำเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายครอบครัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงสำหรับท่านใดที่คิดที่อยากจะทำธุรกิจทางด้านออนไลน์ ระวังในเรื่องของกลโกงต่างๆไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังเป็นกังวลในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนำไปสู่นะคะ การลงมือทำในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะ ธุรกิจใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับความรักคนโสดอาจจะได้พบเจอความรักใหม่ การเดินทางไกลพบเจอกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน การทำธุรกิจใหม่ๆออนไลน์นะคะนำมาสู่การติดต่อประสานงาน หากไม่ใส่ใจในด้านของความรักคนโสดอาจจะหันใจมา หันมาใส่ใจในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะ ในกลุ่มของคนโสดชาวราศีสิงห์กำลังดวงดีดวงเฮงนะคะ ในเรื่องของงานแล้วก็เงิน ความรักถ้าหากไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพยายามมากนักก็ได้นะคะ เอาเวลาหันเหเวลานะมาใส่ใจในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจนะคะ คนมีคู่อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะ อารมณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะก็ มีเหตุปัจจัยมาจากสภาวะสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจต่างๆนะนำมาซึ่งอุปสรรคปัญหานะสาเหตุปัญหาที่จะต้องพูดคุยกันกับคู่ครองคนรักนะแบบปราศัยนะคะรักกันดีนะร่วมกันสร้างอนาคตด้วยกันดีอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีมานะคะก็อาจจะช่วยกันแก้ไขนะคะได้ทันท่วงทีนะยิ่งมีปัญหามากยิ่งช่วยกันแก้ไขยิ่งพูดคุยกันมากยิ่งเริ่มรักกันมากขึ้นภาพรวมในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดดเด่นในการใช้คำพูดคำจาถ้อยทีถ้อยอาศัยปราศัยนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้มีธุรกิจใหม่ๆงานใหม่ๆสื่อออนไลน์นะอาจจะดวงดีนะปากพารวยในช่วงของเดือนกันยายนนี้เพราะว่ามีดาวพุธนะคะ เพนแล้วก็ดาวพุธเป็นเกษตรโดดเด่นในเรื่องของคำพูดคำจาการใช้คำพูดที่มีประโยชน์นะวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะคำพูดที่นำมาซึ่งรายได้ นะคะจะทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์นะมีสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีคนคอยให้ความช่วยเหลือนะคะสนับสนุนในเรื่องของโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามามีเพื่อนใหม่มีรายได้ใหม่มีงานใหม่เข้ามาอย่าวิตกกังวลกับปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆนะคะจะเกิดความเครียดสะสมจะต้องปลดปล่อยอารมณ์ความคิดแล้วก็จิตใจนะคะเริ่มเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆแม้ดาวพฤหัสนะจะมีการโคจรนะถอยหลังในช่วงของเดือน กันยายนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนกลับมา สู่ภพอรินะคะ ซึ่งจะเป็นปัญหาในเรื่องของผู้ใหญ่อาจจะ ไม่นะสนับสนุนช่วยเหลือเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มชาวราศีสิงห์ก็เหมือนกับว่ามีกำลังใจกำลังกายแล้วนะ ได้เรียนรู้ได้เริ่มต้น ได้รับรู้ถึงอุปสรรคปัญหามากมายนะ ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะมาบั่นทอนชีวิตของกลุ่มชาวราศีสิงห์เลยนะคะ การเริ่มต้นนะ เพิ่มความระมัดระวังอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะ จะทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์มีกำลังกำลังกายแล้วก็กำลังใจนะ จุดประกายฝันนะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคำแนะนำนะคะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ยิปซีนะคะ ว่าการงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ หลายคนหลายท่านกำลังโฟกัสนะ หรือว่ากำลังได้เจองานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะนำมาสู่ความสำเร็จนะคะ มีการ เปลี่ยนงานเริ่มต้นงานธุรกิจใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่า จะทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์ได้ตัดสินใจโดยเด็ดขาดนะคะ ว่าควรจะทำการลงทุนนะคะ แบบไหนรูปแบบไหน หรือว่าอุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์ได้เรียนรู้ว่าเอ้ยแบบนี้งานแบบนี้นะคะ ธุรกิจแบบนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ก่อนที่คิดที่จะเริ่มต้นลงทุนนะคะ มีการที่แบบว่า ไตร่ตรองทบทวนนะคะ ได้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ คำจาที่แบบว่า เป็นคำพูดที่ไม่ทันคิดหรือว่าไม่ทันระวัง หรือว่าไม่ใส่ใจคนรัก หรือว่าไม่ใส่ใจคนรอบข้าง ใช้ความคิดใช้คำพูดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ก็ส่วนในเรื่องของสุขภาพดูแลตัวเอง ดูแล คนรอบข้างด้วย ใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะคะ คำแนะนำจากไพ่นะคะได้ไพ่พระขันธกุมารนะคะ เป็นไพ่แห่งการที่แบบว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง จะต้องปรับปรุงความคิด จะต้องริเริ่มนะคะ เด็ดขาดเอาจริงเอาจังกับชีวิตนะ ในการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะเป็นทิศทางที่ดีนะ ทำให้กลุ่มชาวราศีสิงห์หลายคนหลายท่านได้พบเจอนะ ความสุขนะ การเงินการงานนะคะ ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งกำลังรอท่านอยู่ในอนาคตข้างหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ได้ พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ ที่นำมาสู่รายได้ที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะ อย่าท้อแท้ อย่าถดถอยนะคะ หรือว่าอย่าเอ่อยอมแพ้นะ ต่อโชคชะตานะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านพบเจอแต่ความสุขสมหวังนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ